ก็มีวันนี้สนามนี้ต้องบอกกันเลยว่าอุปสรรคผมเยอะมาก เพราะว่าระหว่างการซ้อมแต่ละครั้งการ qualify ก็ดีอะไรเงี้ยครับปัญหาแต่ละแต่ละครั้งเนี่ยมันมันมีค่อนข้างเยอะทำให้เรากดดันค่อนข้างมากสำหรับสนามนี้ แล้วก็ก่อนแข่งเนี่ยก็ setting ใหม่ แล้วก็วัดเลยก่อนแข่งดันฝนตกอีกฮะก็เลยทำให้เราเนี่ย เอ่อไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงออกตัวไปเนี่ยก็พยายามทำให้เต็มที่ลืมทุกอย่าง แล้วก็ทำให้มันดีที่สุด ก็เลยทำให้เราเนี่ยคว้าชัยชนะได้วันนี้ครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ วันนี้ตอนช่วงนี้ผมพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะ ครับเดี๋ยวผมขอโชว์ของหน่อยได้ไหมฮะ นี่นี่นี่ถ้าคราวหน้าอาจจะมีฮะผม ไม่รู้ความเชื่อส่วนบุคคลหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยพกเหรียญเหนือดวงพลิกดวงครับ ก็เลยทำให้เราเนี่ย วันเนี้ย จากที่เรากดดันเนี่ยทำให้เราผ่านอุปสรรคต่างๆมา แล้วก็มันก็สมชื่อได้เลยครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เออแชมป์ประจำปีเนี่ยผมมองมองอยู่แล้วเพราะว่าผมอยากป้องกันแชมป์ไม่ได้ ก็คือ ทำไงได้ให้มันป้องกันแชมป์ได้แต่ว่าถามว่าคะแนนขาดหรือยังยังไม่ขาดครับก็สนามสี่เนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เรา ถ้าแข่งอีกรอบนึงแล้วได้ที่หนึ่งอีกเนี่ยก็จะทำให้คะแนนยืดอาห่างออกไปอีก แต่ว่า รถแข่งมาแชมป์ประจำปีเนี่ยผมมองมองอยู่แล้วเพราะว่าผมอยากป้องกันแชมป์ไม่ได้ ก็คือ ทำไงได้ให้มันป้องกันแชมป์ได้แต่ว่าถามว่าคะแนนขาดหรือยังยังไม่ขาดก็สนามสี่เนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เรา ถ้าแข่งอีกรอบนึงแล้วได้ที่หนึ่งอีกเนี่ยก็จะทำให้คะแนนยืดอาห่างออกไปอีก แต่ว่า รถแข่งมันไม่มีอะไรแน่นอนครับเพราะว่า ใช่สนามสี่แล้วก็สนามห้าครับก็คือคะแนนตอนนี้ผมยังไม่ขาดนำอยู่ประมาณสิบกว่าคะแนนเอง ถ้าขาดจริงๆต้องนำเกินยี่สิบห้าครับผมก็เลยทำให้เราต้องสู้กันต่อไปแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับผมขอบคุณพ่อโชตินะครับ แล้วก็ป้าป๋องสุพรรณแล้วก็ป้านกครับแล้วก็ทางสปอนเซอร์ต่างๆ ที่อยู่ในในตัวผมก็อย่างเช่น ปอตอท Ducati ก็ดีครับ แล้วก็ปิดโซนครับแล้วก็มาวลิกกรุ๊ปครับแล้วก็ทุกๆท่านครับที่ช่วยเหลือผมแล้วก็แฟนๆทุกท่านครับขอบคุณมากๆครับวันนี้